ถ้าพลาดคันนี้ไปรับรองเสียใจแน่นอนค่ะ วันนี้ค่ะ อ้อยอยู่กับ Mercedes-Benz SLK 200 รถเจ้าของมือเดียวตั้งแต่ป้ายแดง ประวัติศูนย์บริการครบทุกระยะกุญแจ 2 ดอก บอกเลยค่ะ ภายในสวยมากค่ะพี่ๆค่ะ เบาะแดงขึ้นมาแล้วรู้สึกว่าสวยขึ้นมาอีก 80%เลยค่ะ รับลมชมวิวนะคะ จะหน้าหนาวแล้วนะคะ เหมาะกับการเอาขึ้นเขามากๆเลยนะคะ และที่สำคัญค่ะดูภายในค่ะพี่ๆ ไม่มีตำหนิเลยค่ะ คอนโซลไม่มีเหนียวไม่มีเยิ้มเลยนะคะ หน้าจอแสดงผลนะคะ ขนาดใหญ่เลย เกียร์ออโต้นะคะแอร์ออโต้นะคะ แล้วก็มีปุ่มควบคุมนะคะ ตัวหน้าจอด้วยนะ นี่เลยค่ะกิมมิคของคันนี้นะคะ เป็นหน้าจอแบบว่าอนาล็อกนะคะ ก็คือเป็นตัวเลขแบบนี้เลยนะคะพวงมาลัยค่ะ เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ มีระบบ paddle shift มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไฟหน้าเป็นแบบปรับออโต้นะคะ และที่สำคัญค่ะ คันนี้โดยรวมนะคะ เป็นหลังคาแบบไฟฟ้าด้วยนะคะ ภายนอกบอกเลยว่าสวยใสค่ะ ล้อแม็กอัลลอยนะคะลาย AMG เลยค่ะ ดอกยางหนาๆเลยค่ะ พี่ๆค่ะ ไม่มีตำหนิแต่ค่ะแต่อย่างใดนะคะ ด้านหน้าค่ะ ไฟหน้าได้แบบโปรเจคเตอร์นะคะ พร้อมไฟ daytime ด้วยนะคะ อยากนั่งอยู่บนรถค่ะ เลยพาดูแค่ในรถนะคะ ด้านนอกพี่ๆทุกคนอาจจะเห็นอยู่แล้วนะคะ ใครที่กำลังมองหานะคะ SLK ค่ะ ปี 2013จน2014 นะคะ เปิดราคาขายเบาแบบเบาสุดๆเลยค่ะ 899,000 บาทค่ะ มาเจอกันที่ V-Autocar นะคะ
ลางงอกแล้ว
ค่ะ อยากนั่งค่ะ